เล่าเรื่อง by LEMON INDY เรื่องตีนผี5กริ๊ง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  เฮือกผมสะดุ้งผวาตื่นด้วยเหงื่อการที่แตกพลั่กทั่วกายเกือบจะลุกวิ่งหนีผีลูกตาลอยู่แล้วแต่กลับเห็นว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในบ้านเหมือนที่เข้าใจตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงเบาะคนขับของรถหกล้อที่ผมใช้ทำงานหาเงินมาหลายปี ตั้งแต่ไอ้ต้นเพิ่งลืมตาดูโลกด้านนอกรถคือแสงสว่างของหลอดไฟจากปั๊มน้ำมันริมทางเด็กปั๊มกำลังจับกลุ่มนั่งคุยกันร้านสะดวกซื้อตรงหน้าทางเข้าปั๊มก็ยังเปิดไฟสว่างแฮกแฮก ผมหอบหายใจแรงในหัวคิดออกแล้วว่าหลังจากเอาทองไปคืนให้ไอ้ตุ๊กตาลูกเทพนั่นแล้วผมก็หนีมากบดานอยู่แถวชายแดนแต่ยังข้ามไปไม่ได้เพราะติดโควิดช่วงนี้ชายแดนข้ามฝั่งไปประเทศเพื่อนบ้านเลยกวดขันกว่าที่ผมคิด นี่ผมก็ติดอยู่แถวนี้มาเกือบเดือนแล้วอาศัยจอดรถเปิดกระจกดับเครื่องนอนในปั๊มใกล้ๆร้านสะดวกซื้อเสียค่ายากันยุงไปหลายขดแต่ก็ยังหาทางข้ามฝั่งไปไม่ได้เสียทีผมเปลี่ยนใจไม่กลับบ้าน เพราะกลัวว่าข่าวใหญ่ขนาดนี้ถ้าตำรวจตามผมเจอไอ้ต้นมันจะเห็นพ่อโดนจับลูกตาลก็คงเสียใจที่ผมต้องติดคุกเลยหนีเตลิดเปิดเปิงมาในที่ที่คนตามไม่เจอเลยดีกว่าโธ่ เรื่องเมื่อกี้ก็แค่ความฝันน่ะสิผมคงคิดถึงลูกเมียมากเกินไป ประกอบกับกลัวนางสุดากับลูกของมันจนสติแตกเก็บมาฝันเป็นตุเป็นตะทั้งที่หลายวันมานี้ก็ไม่มีผีสักตัวมาหลอกผมแล้วกริ๊ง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  แต่เสียงโทรศัพท์มือถือยังดังเหมือนเดิมผมเลยล้วงเอาโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋ากางเกงก่อนจะเห็นว่าเป็นลูกตาลโทรมาจริงๆเกือบ4 ทุ่มแล้วลูกตาลจะโทรมาทำไมปกติลูกเมียผมเข้านอนตั้งแต่ 2-3 ทุ่ม หรือจะเกิดอะไรกับไอ้ต้นเหมือนที่ผมฝัน ถ้ามึงไม่เอาของของกูมาคืนภายในคืนนี้กูจะเอาของรักของมึงไปเสียงของผีดังขึ้นในหัวของผมอีกครั้งผมถึงกับกำโทรศัพท์แน่นด้วยความโกรธปนกลัวหน่อยอีสุดา อีผีไม่รู้จักพอได้ทองไปแล้วยังมาทวงกูอยู่ได้อีหาถ้าลูกกูเป็นอะไรไปกูจะขับรถกลับไปตามหาผัวมึงแล้วฆ่ามันให้ตายตกไปตามกันคอยดู ผมกดรับโทรศัพท์กรอกเสียงตึงเครียดลงไปด้วยใจที่ว้าวุ่นหวาดกลัวฮัลโหลไอ้ต้นเป็นอะไรลูกตาลอะไรของพี่ลูกตาลตอบมาด้วยน้ำเสียงปกติไม่ได้ตื่นตกใจร้องห่มร้องไห้อย่างที่ผมกลัวว่าจะเกิดขึ้น ไอ้ต้นมันก็นอนไปแล้วนะสิจะเป็นอะไรล่ะแล้วเอ็งจะโทรมาทำไมดึกดื่นเอาดีๆพี่ต่างหากไปทำอะไรไว้หรือเปล่าเมื่อกี้ตำรวจมาที่บ้านมาตามหาพี่ขอค้นบ้านด้วยแต่ฉันไม่ให้เข้าเนี่ยฉันดูละครมา ถ้าไม่มีหมายค้นตำรวจก็เข้าบ้านเราไม่ได้โชคดีนะที่ฉันติดละครไม่งั้นคงปล่อยให้พวกมันเข้ามาแล้วเรื่องที่ลูกตาลบอกทำให้ผมตกใจไม่แพ้กับเรื่องที่กลัวว่าจะเกิดอะไรกับไอ้ต้นเลย ฉิบหายแล้วตำรวจรู้เรื่องกูได้ไงวะก็ไอ้รถคันนั้นไม่ได้มีกล้องหน้ารถสักหน่อยนี่หว่าแต่ตำรวจบอกอะไรเองบ้างไม่ได้บอก แต่ฉันแอบฟังพวกมันคุยกันมันพูดกันถึงตัวอย่างเนื้อในเล็บของศพแปลว่าตอนรถชนเหยื่อยังไม่ตายเรื่องฆาตกรรมเรื่องรอยล้อรถครูดถนนเรื่องกล้องวงจรปิดร้านทองอะไรไม่รู้ฉันปะติดปะต่อเรื่องไม่ได้เลย ผมขนลุกเกลียวทั่วร่างหนาวเหน็บไปถึงสมองที่รู้สึกเหมือนว่ามันหดเหลือเล็กนิดเดียวอาการขี้ขึ้นสมองมันเป็นแบบนี้นี่เอง ดีนะที่ผมตัดสินใจไม่กลับบ้านไม่อย่างนั้นคงโดนซิลเข้าซังเต้ไปแล้ว ก๊อกก๊อกเฮียผมอุทานด้วยความตกใจเมื่อจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูรถจากทางด้านล่าง เมื่อมองลงไปก็เห็นพนักงานเติมน้ำมันชายร่างผอมกำลังยืนยิ้มยิงฟันส่งขนมในถุงขึ้นมาให้ผมดูช่วยซื้อหน่อยพี่ชายสุกหล่อ แม่ผมทาเองเลยนะมันพูดภาษาไทยสำเนียงประเทศเพื่อนบ้านที่ผมพยายามจะข้ามฝั่งไปนี่แหละเห็นแล้วหงุดหงิดทำไมทีมึงมาประเทศกูง่ายจังวะแต่พอกูจะไปบ้างเสือกยากฉิบหายไอ้อีพวกคนที่ทำให้เกิดโรคระบาดนี่ก็อีก คนจนใช้ชีวิตยากโว้ย พวกมึงรู้กันบ้างไหมมีอะไรเหรอพี่ไป กูไม่ซื้อผมตะคอกใส่ไอ้เด็กต่างด้าวก่อนหันมาตอบเมียด้วยความหงุดหงิดไม่มีอะไรพี่จอดรถนอนในปั๊มแล้วไอ้เด็กพม่ามันเอาขนมมาขายน่ะคนเหี้ยอะไรจะกินขนมตอน4 ทุ่มวะแม่งไม่รู้จักเวล่ำเวลา แล้วนี่เมื่อไหร่พี่จะกลับบ้านรอบนี้พี่ไปนานจังไอ้ต้นมันบ่นคิดถึงพี่นะพอเมียพูดแบบนั้นผมก็น้ำตาซึมคิดถึงไอ้ลูกชายจับขั้วหัวใจก๊อกก๊อกไม่ซื้อไม่เป็นไร ลองชิมแค่นิดเดียวก็ได้นะพี่ชายสุกหล่อเสียงหน้าหงุดหงิดดังขึ้นอีกครั้ง ทั้งที่ผมคิดว่าไอ้เด็กต่างด้าวมันกลับไปรวมกลุ่มกับเพื่อนแล้วผมจึงหยิบขวดน้ำในรถเงื้อขึ้นเหนือศีรษะอย่างบันดาลโทสะ กะว่าจะปาใส่หัวมันให้แตกไอ้ฉิบหายฮี่ฮี่ฮี่เหมือนมันจะเตี้ยลงกว่าเมื่อกี้และกำลังหัวเราะเสียงเย็นเยียบใบหน้าเละเทะมีรอยไฟไหม้ท่อนล่างขาดคว่ำอยู่ทางด้านหลังมันใช้ท้องที่มีไส้ไหลออกมา ยืนชูขนมไหม้เกรียมขึ้นมาให้ผมดูซื้อไหมพี่ชายแม่ผมทาเองเลยนะส่วนนี่อะมันหลุกไปตอนปั๊มระเบิดฮี่ฮี่ฮี่มันชี้ไปทางท่อนล่างของลำตัวที่ส่วนขายังกระดิกไปมาเหมือนอยากจะลุกขึ้นยืน ในขณะที่ผมอ้าปากค้างเบิกตากว้างหัวใจแทบหยุดเต้น และเสียงในโทรศัพท์ของเมียก็ดังกรอกอยู่ข้างหูผมพรุ่งนี้วันพระฉันก็ว่าจะพาไอ้ต้นไปวัดซะหน่อยอ้อเมื่อวานฉันเจอแม่หมอที่ตลาดด้วยนะแม่หมอแกทักว่าให้พี่ระวังตัวอะไรไม่รู้แกว่าวันโกนนะผีแรง ยังไงพี่ก็เลือกที่หลับที่นอนดีๆหน่อยแล้วกัน ยิ่งวันโกนก่อนวันพระใหญ่ด้วยเขาว่ากันว่าคืนนี้ผีจะดุมากตอนตำรวจมาเคาะบ้านฉันก็คิดว่าเป็นผีตกใจหมดไม่ดุไม่ดุผีใจดีนะเดี๋ยวจะเต้งให้ดู ท่อนขาล่างของมันลุกขึ้นจนได้ อวัยวะภายในที่ไหลออกมาจากบั้นเอวของมันน่าขยะแขยงและเหม็นกลิ่นไหม้กลิ่นซากศพฉุนขึ้นจมูกท่อนล่างของมันโยกเอวไปมาในขณะที่สองมือของมันก็โยกไปตามจังหวะเดียวกันฮี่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 วาวาวากบกอ ในที่สุดผมก็ร้องออกมาด้วยความสยดสยองยิ่งเงยหน้ามองไปทางร้านสะดวกซื้อผมก็เพิ่งเห็นว่าตอนนี้ทุกอย่างมืดสนิท ไม่มีดวงไฟเปิดอยู่เมื่อผมสตาร์ทรถเปิดไฟหน้าก็ได้เห็นสภาพปั๊มร้างที่มีรอยไหม้เต็มไปหมดปั๊มราเบิกปั๊มราเบิกฮี่ฮี่ฮี ไม้เอกไอ้ผีเฝ้าปั๊มยังร้องเพลงเหมือนชอบใจที่หลอกให้ผมเข้ามาเป็นเหยื่อได้ในขณะที่ผมร้องโวยวายไปด้วยเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ พุ่งรถหกล้อออกจากปั๊มโดยล้อหน้าทางฝั่งคนขับเหยียบเข้ากับท่อนล่างของไอ้ผีเหี้ยนี่ที่กำลังเต้นอยู่เข้าเต็มเปาผละ เสียงเนื้อแหลกเป็นชิ้นให้ความรู้สึกชวนอ้วกแต่ผมก็รีบขับรถออกมาชนเข้ากับประตูไม้เล็กๆที่กั้นทางเข้าออกไว้ทั้งที่ตอนผมขับเข้ามาไม่เห็นมีประตูนี่เลย แล้วนี่ผมขับรถหกล้อเข้ามาโดยไม่ทำรั้วพังได้ไงวะเนี่ย ไปดีไม่มีหัวนาพี่ชายสุกหล่อเอิกเอิกเอิกเสียงบอกลาของมันชวนให้ขนหัวลุกแต่ผมไม่สนใจอะไรแล้วนอกจากขับรถไปร้องโวยวายไปจนลูกตาลที่ยังอยู่ในสายต้องโวยวายไปกับผมด้วยว่ากบว่ากบกอว่ากบกอกรีด อะไรพี่มีอะไรพี่ร้องทำไมพูดสิพี่ชาติ เกิดอะไรขึ้นผมตอบเมียไม่ได้เลยและสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์หลุดมือไปตอนไหนตกอยู่ในรถหรือตกออกไปนอกรถแล้วผมไม่รู้อะไรสักอย่างไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังสติแตก และเหยียบคันเร่งมิดจนรถหกล้อพุ่งตรงไปบนถนนมืดมิดด้วยความเร็วราวพายุโครม กึกกึกกึกเย็ดแดดแฮกแฮกแฮก ผมเหยียบเบรกตามสัญชาตญาณเพราะเหมือนกับว่ารถมันชนอะไรสักอย่างที่ผมไม่ทันเห็นแถมล้อยังเหยียบมาแบบรู้สึกได้ด้วยผมกำพวงมาลัยรถแน่นจนมือสั่นเม็ดเหงื่อผุดออกจากร่างในทุกๆรูขุมขน เสียงหอบหายใจของผมดังก้องในความมืดและเงียบหน้าผากของผมจรดพวงมาลัยแข็งกระด้างไหล่ห่อตกด้วยความหวาดกลัวปนอิดโรยไอ้อีผีพวกนี้จะตามจองเวรกูถึงไหนวะแม่งเอ๋ย จากความกลัวก็กลายเป็นความโกรธสติสตังของผมเริ่มกลับมาเอาก็ตอนนี้ว่าแต่เมื่อกี้ผมเหยียบอะไรไปวะ ตรงนี้พอมีไฟทางอยู่บ้างห่างๆกันผมเลยยกศีรษะขึ้นมองกระจกมองหลังเฮีย กูเหยียบคนระระหรือผีวะเพราะโดนผีหลอกบ่อยจนชักแยกไม่ออกระหว่างคนเป็นกับคนตายแล้วผมเลยมองกระจกมองหลังอยู่นานเพื่อดูว่าร่างที่ถูกเหยียบนั่นจะขยับตัวหรือไม่ตึกตักตึกตักเอื้อ เสียงหัวใจเต้นเสียงกลืนน้ำลายกระทั่งเสียงเหงื่อหยดติ้งติ้งผมยังได้ยินด้วยความตื่นเต้นทั้งที่เสียงเครื่องยนต์ก็ไม่ได้เบาเลยแม้แต่น้อยอะโอยโอยพี่ร่างนั้นค่อยๆขยับตัวยกหัวขึ้นมา ใบหน้าอาบไปด้วยเลือดเธอตะโกนเสียงสั่นเทาช้าๆช่วยด้วยพาฉันไปโรงพักพยาบะตะโกนไม่ทันจบเธอก็ฟุบลงนิ่งไปผมเลียริมฝีปากมองกระจกชั่งใจว่าจะทำยังไงดีตอนนี้ผมรู้แล้วว่าอีนั่นไม่ใช่ผี แต่มันเงยหน้ามองมาจำทะเบียนรถได้หรือเปล่าวะถ้านิ่งไปเพราะตายก็ดีอยู่หรอกแต่ถ้าเสือกไม่ตายแล้วแจ้งตำรวจจับผมขึ้นมาผมต้องหนีอีกกี่คดีละวะเนี่ยบรื้นบรื้นเมื่อตัดสินใจได้ ผมก็เปลี่ยนเกียร์เป็นถอยหลังแล้วเคลื่อนรถถอยไปด้วยความเร็วเพื่อเหยียบมันซ้ำแกรบแกรบเสียงกระดูกถูกล้อรถหกล้อบดบนถนนทำให้ผมยิ้มออกมาทั้งเหงื่อเต็มหน้าด้วยความสะใจ อย่างน้อยชีวิตของผมที่ถูกกระทำมาตลอดไอ้พ่อระยำก็ตั้งใจจะฆ่าตั้งแต่เด็กไอ้ลุงชัยก็ทำให้ชีวิตผมฉิบหายไอ้พ่อตาแม่ยายก็รังเกียจกีดกันแค่เพราะผมไม่มีตังค์พวกผีก็ตามหลอกหลอนเหมือนกูเป็นลูกหนี้ พอได้จัดการคนอื่นฆ่ามันขโมยของมันทำให้คนอื่นเจ็บปวดทุกข์ทรมานนี่มันสนุกสาแก่ใจกูจริง ฮ่าฮ่าฮ่าผมหัวเราะออกมาราวกับคนวิกลจริตก่อนเปลี่ยนเกียร์เป็นเดินหน้าแล้วเหยียบซ้ำไปอีกรอบเสียงกระดูกยังคงลั่นแตกดังแกรบแกรบ มันเหมือนเสียงดนตรีที่ไพเราะเสนาะหูผมเหลือเกินเวลานี้ผมถึงกับฮัมเพลงไปด้วยเดินหน้าอย่างช้าๆไปด้วยจนถึงจุดที่สามารถมองศพเละๆจากกระจกมองหลังได้ผมจึงเบรกมองกระจกหลังแล้วไม่เห็นเธอขยับตัวอีก ผมก็เปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งเพื่อเดินหน้าไปหาที่นอนในเมืองสักคืนเงินก็มีจากการขายรถของอีแก่นั่นเอาไปลงอ่างหน่อยดีกว่าไม่ได้กลับบ้านนานเอาความคิดถึงเมียไปลงแรงๆกับอีตัวสัก 2-3 คนคงสนุกดีพิลึก ผมหัวเราะหึหึในคอไม่ได้สนใจศพเละเหมือนกบโดนรถเหยียบทางด้านหลังอีกต่อไปแล้วถ้าไม่ได้ยินเสียงนั้นลอยมาตามลอมอ พักพี่ทำไมทำแบบนี้ฉะฉันจะแจ้งตำรวจฮือฮือความรู้สึกเหมือนหัวใจหล่นตุ๊บไปที่ตาตุ่มกลับมาอีกครั้งผมเหยียบเบรกเอียดจนหัวเกือบทิ่ม ก่อนค่อยๆเงยหน้ามองกระจกมองหลังเห็นนางผู้หญิงนั่นพยายามยกมือขึ้นมาแล้วใช้มือข้างเดียวที่ใช้การได้ของมันยกมือโบกไปโบกมาพร้อมกับส่งเสียงตะโกนลั่นช่วยด้วย ชะช่วยด้วยมีคนจะฆ่าฉันช่วยด้วยผมกำหมัดแน่นกันฟันกรอดไม่นานนักผมก็ลงจากรถพร้อมประแจอันใหญ่ในมือหน้ามืดตามัวจะเอาชีวิตอีผู้หญิงที่ร่างเละเหมือนศพบนถนน เหลือแค่หัวกับมือซ้ายของมันเท่านั้นที่ยังดีอยู่นี่กูเหยียบพลาดไปเหรอสวะ ผมยืนก้มหน้ามองมันด้วยสายตาอาฆาตรู้สึกโกรธเกลียดอยากจะฆ่ามันอย่างไร้เหตุผล นางนี่เงยหน้ามองผมมันสั่นไปหมดไม่รู้เลือดหรือน้ำตาไหลเปรอะเต็มหน้าดวงตาหวาดกลัวอย่าอย่าอย่าฆ่าฉันเลยนะพี่ฮือฮือพัวพัวพัว แล้วเสียงประแจเหล็กอันใหญ่ก็กระแทกหัวของมันซ้ำๆด้วยแรงผู้ชายตัวใหญ่แบบผมเพียงไม่นานผมก็ได้ยินเสียงดังผลาก กะโหลกของมันแตกออกสมองไหลออกมาอย่างน่าสยดสยองแต่ตอนนี้ภาพพวกนี้ทำให้ผมกลัวไม่ได้อีกต่อไปแล้วหือผีอีสุดากับลูกมันทั้งที่เจอจังๆทั้งที่เก็บไปฝันยังน่ากลัวกว่าอีนี่เยอะ ผมเหยียดยิ้มด้วยความสะใจก่อนยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดเลือดที่กระเด็นมาโดนหน้าแล้วหันหลังเดินกลับมายังรถหกล้อของผมที่จอดทิ้งไว้ข้างทางหมับ เหมือนขามันติดอะไรบางอย่างตอนกำลังจะโหนตัวเองขึ้นรถเมื่อก้มลงมองไปความทะนงองอาจและสะใจที่ฆ่านางผู้หญิงอึดอย่างกับควายนั่นให้ตายลงจนได้ก็โดนทำลายทิ้งไม่เหลือซากมันคลานตามผมมาทันได้ยังไงไม่รู้ แต่ใบหน้าเปื้อนเลือดหัวแตกเป็นรูสมองไหลเยิ้มของมันปรากฏอยู่ตรงนี้มันจับกางเกงของผมเอาไว้ว่ากบกอผมสะบัดขาระรัวและวิ่งถอยหลังออกมากลางถนนด้วยความกลัวและขยะแขยงเฮีย นั่นคนจริงๆเหรอสวะทำไมมันอึดแบบนี้แถมตอนนี้มันไม่ได้ร้องห่มร้องไห้ขอความช่วยเหลือแล้วแต่มันกำลังยะยะยิ้มฮือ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  เสียงหัวเราะเย็นเยียบลอยมาลม พัดแรงจนต้นไม้ไหวราวกับผีเปรตกำลังโบกมือร่างที่เหมือนศพตอนนี้ลุกขึ้นยืนทั้งที่ขาทั้งสองเละจนเกือบไม่เหลือเนื้อดีๆไม่ควรจะยืนไหวแบบนั้นได้เลยโยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอเสียงเพลงเหมือนในความฝันดังขึ้นอีกครั้ง ร่างของมันโยกไปทางซ้ายโยกไปทางขวาอย่างเชื่องช้าเศษเนื้อร่วงหล่นบนถนนดังแปะแปะ ชวนให้รู้สึกผะอืดผะอมแต่ผมขยับตัวไม่ได้อีกแล้วกระพริบตาก็ไม่ได้ด้วยหมาหางงอกอดคอโยกเยกโครม เสียงนั้นดังก้องก่อนจะเกิดเสียงวิ้งในหูของผมความรู้สึกเจ็บมันบังเกิดขึ้นพร้อมกันทุกจุดในร่างที่กำลังกลิ้งอยู่บนหลังคารถเก๋งก่อนจะร่วงลงกระแทกพื้นถนนดังพลาก หน้าอกของผมร้าวไปหมดเลือดในปากและจมูกมันฝาดและเหม็นคาวหายใจลำบากผมขยับไม่ได้ ร่างกายมันร้าวหัวใจเต้นแผ่วภาพตรงหน้าเหมือนมีแสงหิ่งห้อยลอยไปลอยมาท่ามกลางความมืดผมได้ยินเสียงรถเบรกไม่ไกลนักและได้ยินเสียงพูดคุยในรถเหมือนดังข้างหูทั้งที่ในความเป็นจริง ผมไม่ควรได้ยินอะไรข้างในนั้นเลยฉิบหายแล้วตายหรือเปล่าวะยังขยับอยู่เลยพี่ชัยทำไงดีมันเป็นเสียงของไอ้ลุงชัยกับผู้หญิงคนหนึ่งผมจำเสียงของมันได้ดีผมควรรู้สึกโกรธ แต่ความเจ็บปวดทรมานเหมือนร่างกำลังจะขาดเป็นท่อนๆก็ทำให้ผมรู้สึกอะไรไม่ได้เลยนอกจากเจ็บเจ็บเจ็บชะช่วยผมพยายามยื่นมือออกไปพยายามจะเรียกลุงชัยให้ช่วยชีวิตผมยังไงเราก็เป็นญาติกัน แต่เสียงของลุงในรถก็ดังขึ้นมาข้างหูผมเหมือนฟ้าจงใจแกล้งให้ยิ่งกลัวก่อนจะเจ็บหนักกว่าเดิมจะทำได้ไงล่ะวะนางส้มเช้งเหยียบสิวะจะได้ตาย ไม่อย่างนั้นคงได้แจ้งตำรวจจับกูแน่อย่างน้อยถ้าโดนจับได้ค่าทำศพก็ไม่เท่าค่ารักษาพยาบาลกับค่าทำขวัญหรอกวะรื้น เสียงเร่งเครื่องยนต์ทำให้ผมตาเหลือกพยายามตะเกียกตะกายจะหนีแต่ขยับตัวไม่ได้เลยเพราะความเจ็บปวดทุกๆอนูของร่างก่อนที่รถคันนั้นจะถอยหลังพุ่งมาด้วยความเร็วราวกับพายุกรอบกรอบ ไม่รู้กระดูกตรงไหนของผมแตกแต่มันเจ็บเจ็บกว่าเดิมเจ็บเหมือนตายทั้งที่ผมยังหายใจอยู่ตรงนี้กรอบกรอบกระดูกแตกเพิ่มเมื่อมันเหยียบเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ใยดีหนึ่งชีวิตที่มันจงใจฆ่าไอ้ชัย กูจะจองเวรมึงทุกภพทุกชาติไอ้ริยำอัปรีอะผมพยายามส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด แต่มันไม่มีเสียงอะไรหลุดออกมาจากริมฝีปากของผมเลยเลือดในปากมันท่วมจนพูดไม่ออกผมอยากตาย แต่มันไม่ตายร่างกายนี้ยังหายใจรวยรินอย่างน่าโมโหตายสิวะกูทำไมกูไม่ตายฮือฮือมีแค่เสียงร้องไห้เท่านั้นที่ดังออกมาไม่รู้ว่านานแค่ไหนที่ผ่านไปเหมือนร้อยปี พันปี ไม่มีรถอีกสักคันเลยที่จะผ่านมาช่วยผมและนางผีเลวนั่นมันยังยืนโยกเยกร้องเพลงไม่รู้กี่ล้านรอบแล้วอยู่ตรงปลายเท้าของผมโยกเยกเอ่ยแล้วแสงแรกของวันใหม่มาเริ่มฉายจางๆทางเส้นขอบฟ้า ผมมองท้องฟ้าที่ค่อยๆเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีทองอ่อนๆทั้งน้ำตาปนเลือดปากอ้าออกส่งเสียงได้เล็กน้อยความเจ็บมันยังไม่จางไปทุกๆจุดของร่างกายเหมือนโดนประแจเหล็กอันใหญ่ทุบซ้ำๆๆๆอยู่ตลอดเวลาฮือฮือฮือ หึร่างเละไม่ต่างจากผมที่ยืนอยู่ปลายเท้าค่อยๆขยับมาให้ผมเห็นชัดๆมึงคิดว่ามึงเจ็บเป็นคนเดียวหรือไงตอนที่กูต้องตายเพราะมึงกูเจ็บกว่านี้ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเท่ามันแผดเสียงหวีดแหลม แม้ว่าผมอยากจะเถียงว่าหัวกระแทกตายคาที่กับโดนรถเหยียบแต่ยังไม่ตายมันไม่เหมือนกัน แต่ก็เถียงอะไรไม่ออกเลยผมหมดแรงแล้วอยากตายอยากตาย มันจับหัวผมหมับ ก่อนก้มลงมาเหยียดยิ้มแล้วใบหน้าเละๆก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมไม่รู้จักและไม่ใช่สุดาเมียของไอ้ทองแท้ด้วย มะมึงคะใครผมพยายามถามออกมาอย่างยากลำบากท่ามกลางเลือดที่กบปากนางปีศาจยิ้มเยาะยันก่อนที่ใบหน้าของมันจะค่อยๆเปลี่ยนจากหญิงสาวเป็นหญิงวัยกลางคน และกลายเป็นยายเฒ่าหัวขาวโพลนที่ยังดูแข็งแรงอยู่ดวงตาของผมเบิกโตเหลือกลานนี่มันนางแก่ที่ผมขโมยรถมันไปขาย ไม่ใช่ผีสุดาผมแค่ทำให้มันสลบแล้วขโมยรถมาเท่านั้นมันต้องทำกับผมถึงเพียงนี้เชียวเหรอ มึงไม่ได้ทำแค่นั้นผียายแก่ตวาดลั่นเดี๋ยวกูจะทำให้มึงเห็นเองว่ามึงทำให้กูตายยังไงไอ้ฉิบหายรอติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่ฟังมาจนจบใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา